ครับ แผงเนื้องัวครับ เอาเนื้อย่างเนี่ย เนื้อวัว 100% อันนี้เฮ็ดใหม่ๆ เลยตัวเนาะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง เนื้องัว เออ มีแต่แนวแซ่บๆ โลครึ่ง 300 บาท เนื้องัวแท้ 100% เนื้องัวแท้ว่าซั่นเนาะ <laughs> ขาใหม่ๆ เลยครับพี่น้อง ก้อยลาบดิบได้หมด 300 บาทได้บักใหญ่หนึ่ง ฝั่งพุ้นเฮ็ดไส้ ฆ่าสดใหม่ทุกวัน
เขาบ่ให้บอกสถานที่เด้
บ่แล้ว อะไรนะ
เขาบ่ให้บอกสถานที่
บ่